อ้าวนี่นะคะ รูปปั้นหลวงปู่สวงค่ะ
โอ้หลวงปู่
ที่วัดบ้านจบกนะคะ
และแล้วแม่ลีก็ตามรอยหลวงปู่มานะคะ มาที่วัดเนินสว่างเทพศิลารามค่ะ อยู่ที่บ้านจบกนะคะ เพราะว่า บ้านจบกตำบลตาวัง อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ตามหลวงปู่สวงมานะคะ เพราะว่าลุงสุทนกับคุณป้าท่านบอกว่ามีรูปปั้นหลวงปู่รูปองค์ใหญ่นะคะ แม่ลีก็เลยอยากจะมากราบสักการะหลวงปู่ค่ะ ที่วัดนี้นะคะ แม่ลีกับครูหยามาสองคนค่ะ อยากจะมากราบหลวงปู่นะคะ
ถึงก็จุดธูปเทียนนะคะ อ่า นี่ น่าจะเป็นปางอะไรของท่านโม้นะ เพราะดูนะคะ ตรงฝ่ามือของท่านจะมีเงินเหรียญเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีโอ่งนะคะ มังกรห้อยมาจากนิ้วมือนิ้วชี้ของท่านนะคะน่าจะเป็น
ฟัง
รับเงินรับทองแน่ๆนะคะ เป็น เป็นครุเป็นโอ่งเป็นไหนะคะ งามมากเลยนะ
ผู้ไงเนี่ยก็ถวายหลวงปู่ค่าน้ำค่าไฟค่าธูปค่าเทียน
รูปปั้นหลวงปู่องค์ใหญ่แล้วนะคะ ก็มีรูปปั้นพระอุปคุตนะคะ แล้วก็พระสังฆชาย รูปปั้นพระอรหันต์แปดพระองค์ และมาวัดบ้านจโบก็ได้เจอหลวงพี่นะคะ เป็น เป็นบุตรเนาะ
เป็นบุตรของลุงสุทนค่ะ
กับคุณแม่เสวยนะคะ ท่านบวชกี่ปีแล้วเจ้าคะ
บวชปีห้าหนึ่ง
ปีห้าหนึ่งค่ะ
โอ้เยอะ
สิบสี่
ท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านจบกนะ
โอ้ ค่ะบ้านจะปรับที่ลูกวัดบ้านบก <laughs> ลุงคิดต้องรักบอกไหมคุณครู
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกนะว่าเป็นลูกมาบวช
ใช่แต่ท่านเคยบอกนานแล้ว
บอก บอกนานแล้วว่าว่าบวช
แต่เราไม่เคยได้มา
แต่เราก็
หลวงพี่แนะนำให้มาชม รูปปั้นหลวงปู่สวงใน ชุดพระดาบสแล้วก็มีนางตะเคียนด้วยนับว่าเป็นวัดที่สวยงามวัดหนึ่ง น่าชมเลยทีเดียว ถอดรูป
ป้าเขาอยากได้อย่างนี้เลยนี่
วันนี้เราก็นำเสนอการตามรอยหลวงปู่สวงมาที่วัดบ้านจบกตำบลตาวังอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ นะคะ